ประชุมสัมมนามานักวิชาการของบริษัทพูดไว้ดีมากเลย ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับคุณนะผมขออนุญาตเล่าสู่กันฟังได้ไหมครับใช้เวลาสักสิบนาที
ได้ครับ
เขาพูดอย่างนี้นะฮะเรื่องของวงจรชีวิตคุณหนุ่ยครับ คนเราตั้งแต่เด็กแรกเกิดมาเนี่ยมีใครเลี้ยงเราครับ
เอ่อคุณแม่ครับ เอ่อแม่ครับ
คุณแม่ใช่ไหมฮะคุณหนุ่ยครับแล้วหลังจากนั้นเราเรียนหนังสืออีกยี่สิบปีจบปตรี
ครับ
ใช่ไหมฮะพอจบปตรีแล้วเราไปหาอะไรทำครับ
หางานทำครับ
ไปหางานทำเมื่อหางานทำแล้วเราก็ไปเจอใครฮะถึงได้แต่งงานเนี่ยไปเจอคู่ชีวิต
เออเจอ คู่ชีวิต
ก็ใช้แต่งงานเมื่อแต่งงานแล้วมีอะไรอีกครับ
มีบุตรครับ
มีบุตรและเราก็ต้องเลี้ยงบุตรเหมือนกับที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเรามา
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วเราก็ต้องทำงานไปจนวัยเกษียณใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
หยุดไม่ได้จริงไหมฮะเพราะต้องรับผิดชอบแล้วหลายๆคนก็ต้องเก็บเงินทั้งชีวิตเพื่อไปรักษาตัวยามชราภาพใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเราแข็งแรงก็เป็นร่มโพร่มไทรของลูกถ้าเจ็บป่วยก็เป็นภาระของลูกใช่ไหมครับคุณหนุ่ยผมพูดถูกไหมฮะนี่คือวงจรชีวิตคุณหนุ่ยครับคืนนี้คุณหนุ่ยลองไปที่ห้องคุณพ่อคุณแม่นะครับและไปยืนที่ปลายเท้ายามที่ท่านหลับอยู่คุณหนุ่ยจะเห็นสองผู้ยิ่งใหญ่ที่มีพระคุณนอนหลับอยู่ด้วยความเหนื่อยอ่อนท่านตรากตรำมาทั้งชีวิต
ใช่ครับ ถูกครับ
ท่านมีวงจรชีวิตเยี่ยงที่เราได้พูดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณหนุ่ยลองไปดูกระจกครับคุณหนุ่ยจะเห็นตัวคุณหนุ่ยเอง คุณหนุ่ยก็กำลังมีวงจรชีวิตอย่างที่เราได้คุยกันใช่ไหมครับ
ครับ
คุณหนุ่ยครับลูกก็ยังเล็กอยู่ลองไปดูสิครับเขาหลับอยู่อย่างไร้เดียงสาคุณหนุ่ยเขาก็คงจะต้องมีวงจรชีวิตอย่างที่เราและอย่างที่ปู่ย่าก็เป็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณหนุ่ยครับคุณหนุ่ยโอเคไหมครับกับวงจรชีวิตอย่างนี้
อืมก็ไม่โอเคครับ
คุณหนุ่ยครับผมรู้ว่าถ้าคุณหนุ่ยเองคุณหนุ่ยทนได้ แต่ลูกคุณหนุ่ยล่ะครับถ้าคุณหนุ่ยสามารถมีโมเดลชีวิตใหม่ได้ออกแบบชีวิตใหม่ได้ สนใจไหมครับ
สนใจครับ
คุณหนุ่ยสามารถออกแบบชีวิตโดยทำงานหนักไปอีกสักห้าปีแล้วสามารถสำเร็จและก็เสร็จเกษียณได้นอนอยู่กับลูกก็มีเงินไหลมาเทมาเราลองมาศึกษาเรื่องนี้กันเพื่อลูกดีไหมครับ
ดีครับ
เอหรืออ๋อ เห็นไหมผมง้อว่ะ สนใจหรือเปล่าอย่างเงี้ย
พูดในสิ่งที่เราสนใจเราก็สนใจ
เข้าใจไหมแล้วถ้าคุณไปพูดกับผ้าขาวคุณจะไปยุ่งผ้าสีเนี่ย เอหรืออ๋อ นะฮะนี่คือวิธีใช้มันมีอยู่ในนี้หมดแล้ว ไม่ต้องกังวล นะครับโอเค พูดถึงความรู้สึกที่คุณได้พูดกับผม คุณขนาดตะเกีย
ก็
ผมผมเปิดใจคุณ นะฮะพอถึงตรงนี้เราก็เอาแผนการตลาดเอา product สินค้าว่ากันไปถูกไหมเพราะเขาใจเปิดแล้วเขาอยากจะทำอยากจะมีโมเดลชีวิตใหม่เพื่อคนที่เขารักที่สุดในชีวิตอะใช่ไหมเออมันเปิดใจแล้วไงง่ายไหมถ้าหัวใจเปิดจะเอาอะไรใส่ก็ได้แต่หัวใจปิดอะไรก็กระแทกไม่เข้า โอเคครับคุณแล้วความรู้สึกที่คุณได้รับตรงนี้
ก็เดี๋ยวเปรียบเทียบนะครับอาจารย์นะ
เชิญเลยครับ
ก็สำหรับสำหรับที่เวลาถูก recruit ไปทำ เอ็ม L.wmv หรือขายตรงเนี่ย ผมไม่ค่อยจะเปิดใจนะครับ เพราะว่าเนื่องจากโดนปะทะหรือโดนโดนเหมือนดูถูกอาชีพ แต่ตะกี้ที่ท่านอาจารย์คุยเนี่ยนะครับ ก็คือคุยด้วยน้ำเสียงเนี่ย เราเราสัมผัสได้นะครับว่าเขาเป็นห่วงเรานะครับ ถึงไม่รู้จักมาก่อนก็สัมผัสได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ถามคำถามปลายปิด แล้วก็ถามคำถามที่มันเป็นธรรมชาติที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งทุกคนรักบิดามารดาอยู่แล้ว ถ้ามีอาชีพอะไรที่ทดแทนหรือตอบสนองได้ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นได้เนี่ย คือยังไงทุกคนไขว่คว้าสิ่งนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเป็นเป็นจุดอ่อนของเราอยู่แล้วนะครับ ที่ว่าเราต้องการมันอยู่แล้ว แล้วเสร็จเนี่ยนะครับ ด้วยเหตุและผลเนี่ยมันน่าฟังนะครับ มันมันจูงใจให้อยากทำอยากสนใจ โดยที่ไม่ต้องง้อ แล้วคนฟังก็รู้สึก เออ อยากรู้แล้วเป็นงานอะไรนะครับ คืออยากให้เล่ามันเลย รู้สึกดีเหมือนใจมันเปิดรับทุกอย่าง ถ้าพูดง่ายๆถ้าเป็นเป็นผู้หญิงเนี่ยนะ ก็คือจีบติดเลยอ่านะครับ ก็อาจารย์สุดยอดมากครับ
เปรียบเทียบได้เห็นเลยเนาะ
จริงๆครับ
พูดได้ดีมาก
<laughs> พูดได้ดีมากครับ
เรียบร้อยนะฮะ
เรียบร้อยครับ
ตบมือครับ